สวัสดีสวัสดีครับคุณน้ำค้างครับ
สวัสดีครับพี่น้ำค้าง
สวัสดีค่ะคุณจอมคุณขุนทองเพื่อนเพื่อนห้องแชทคนไทยทั่วไทยทั่วโลก
ครับ
วันนี้ฟังคุณจอมพูดน่าสนใจมากๆนะนะเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ การวิเคราะห์ นะที่มัน ยังไม่มีข้อพิสูจน์แต่ว่ามันมีข้อเท็จจริง ในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ ซึ่ง มันเป็นน่าเสียดายอะอย่างที่คุณเคว่าว่าถ้าประเทศ ไทย พรรคการเมืองนะ เป็นลักษณะเอาชนะค้าคานโดยลืมเจตจำนงอะนะเจตจำนงทางการเมืองที่เข้ามา อ่าในการเมืองเนี้ย เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแล้วไม่ได้ทำในสิ่งที่ ตัวเองมุ่งหวังไว้กลายเป็นเครื่องมือของเขาอย่างง่ายดายเนี่ย มันน่าเสียดาย เพียงเพราะ คำว่า สู้สู้อย่างตรงไปตรงมา แต่มันไม่ตรงอ่ะ แบบมันไม่ตรงแล้วอ่ะ เพราะมันมี hidden agenda ที่คุณจอมวิเคราะห์มันมี เอ่อเขาเรียกว่าวาระซ่อนเร้นน่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเขาอาจจะกะจับมือกัน ก่อนที่จะมีการยุบสภา ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะ อย่างเช่นการรวมพรรคเนี่ยนะอย่างเช่นว่าเมื่อ คะแนนผลออกมาเนี่ยนะที่คุณจอม มองไว้ในลักษณะว่าถ้าส้มมา ที่หนึ่ง หรือ ไอ อะไรอะ ไอภูมิใจไทยมาที่หนึ่งเนี่ยมันดูรู้สึกมันยากเนาะมันมันบ้านใหญ่นี้มัน คือถ้าประชาชนตาสว่างแล้วที่เขาคงเห็นเป็นเทาๆอ่ะ
คือรอบก่อนเขาเห็นคะแนนแล้วว่าถ้าเขารวมกันยังไงก็สามร้อยสิบเอ็ดนอนนอนมา
อืม
ถูกไหม
หมายถึงส้มต้องได้คะแนน
ส้มกับน้ำเงินเนี่ยไม่ไม่ว่าส้มหรือน้ำเงินจะได้มากกว่าแต่เท่าที่มีอยู่ณเวลาปัจจุบันวันที่โหวต
ร้อย ร้อย ร้อยร้อย มันต้องร้อยอัพ
อืม
มันต้องร้อยอัพอ่ะนะ
ไม่หมายถึงว่าถ้าวันณปัจจุบันวันที่โหวตให้อนุทินเนี่ยรวมแล้วสามร้อยสิบเอ็ดเสียง คือถ้าสองสีนี้จับกันยังไงก็ มีนอนมาสามร้อยสิบเอ็ดอ่ะ จากห้าร้อยอ่ะเออก็คือ
เออแล้วคุณจอม
เอาแค่ว่าแค่ตกลงกันให้ได้ว่าส้มหรือน้ำเงินใครนำใครใครจะเป็น
คุณจอมแน่แน่ใจได้ยังไง
รัฐมนตรีอะไรเพราะว่าถ้าจับกันยังไงก็ชนะแดงจากเท่าที่มีอยู่สามร้อยสิบเอ็ดเดิมถูกไหม
อ๋อจะพอจะพูดถึงอย่างนั้นแต่แต่ถ้าคุณจอมแน่ใจได้ยังไงว่า ว่า อ่าพรรคส้มเนี่ยจะได้ที่หนึ่งแล้วก็พรรคภูมิใจไทยจะได้ที่หนึ่ง
ก็ไม่รู้
ดูแล้วมันไม่ ไม่เห็นจะน่าเป็นไปได้
จะต่อให้จะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ถ้าที่สองกับที่สามรวมกันก็ชนะไอ้พรรคที่หนึ่งอยู่ดีไง
เอาเอาแล้วแล้วพรรคเล็กๆอื่นๆแล้วเขาไม่มีคนที่รักพรรคที่ชอบเลยเหรอ
เอาก็พรรคนอมินีไอ้เต้อย่างเงี้ยไอ้พรรคอภิสิทธิ์มาไอ้เจตมามันไม่มี
มันไม่ไม่ใช่สิพรรคประ
มันมีแต่ฝ่ายต่อต้านทักษิณทุกคนน่ะ
อืม
เอาพรรคประชาชาติเขาก็อ่าคะแนนของของทางใต้นะ
พรรคประชาชาติที่ผมยืนยันเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายแก้รัฐธรรมนูญรณรงค์แก้รัฐธรรมนูญหนัก
นะพวกอ่าอ่าเขาเรียกว่า ศาสนา ศาสนา อ่า อิสลามนะที่เขาก็รักกันนะเขาไม่ได้เกลียดกันนะนะ นะ เออเขาก็ต้องเชียร์อ่าเพื่อให้เข้ามาในโหมดการเมืองเพื่อจะ อะไรอ่ะสนับสนุนศาสนาสินะเพราะว่าศาสนา ทางภาคใต้เขาก็โดนไอ้พวกทะเฮียมันรังแกเนี่ยนะมันมันมันใช้กฎอะไรอ่ะอัยการศึกไง นะโดนรังแกจนถึงปัจจุบันนี้ที่เราที่เรารณรงค์เรื่องชาติพันธุ์เรื่องอะไรที่
อ่า
ที่เราไม่ไม่เห็น ไม่เห็นว่า อ่าประเทศนี้มันจะทำอะไรที่จะไม่ส่งเสริมชาติพันธุ์เลยนี่
อืม
มันมัน มันตั้งแต่ไอ้สมัยรอย
เขาตั้งเป็นนโยบายพรรคไอ้เป็นสโลแกนพรรคเลยว่าสังคมพหุวัฒนธรรม
เออ เออเออ แต่ว่าพูดถึงว่าตั้งแต่สมัยไอ้เสด็จพ่อรอเฮียน่ะ นะมันทำให้เกิดความเกลียดชังมานานแล้วนะซึ่งยังยังใช้วิธีนี้อยู่ไงนะพวกเราก็จะจะ
อืม
ชอบอะแหละเพื่อพหุวัฒนธรรมอะนะแต่ว่าพหุวัฒนธรรมเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะมาใช้กันในอ่า ชาติอเมริกาชาติอะไรแคนาดาอะไรเงี้ยที่ว่า ไปฮุบเอา เอาประเทศของชนอ่าอะไรชนพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมันจะเป็นอ่ากระแสความนิยมในปัจจุบันไงซึ่งเราก็จะมาเอ่อคนที่อ่าอยากจะอยู่ในสมัยนิยมก็จะมีความคิด อ่าเบี่ยงเบี่ยงเบนไปตามอ่าความทันสมัยตรงนั้นซึ่งมันก็ยังไม่ได้มีเยอะแต่ก็ พยายามที่จะให้มีเยอะเพื่อเพื่อแสดงความทันสมัยไงเพราะคนไทยเป็นคนทันสมัย
อืม
ชอบอะไรที่ใหม่ๆทันสมัยใช่ไหมล่ะอืมเราก็จะพูดในจุดนี้ ส่วนไอ้การที่จะจับมือพรรคเนี่ยนะ น้ำค้างว่านะถ้าสมมุติพรรค กระแสนะกระแสเนี่ยในการสร้างกระแสเนี่ยโค้งโค้งโค้งจะสุดท้ายเนี่ยนะ มันเข้มข้นมากเลยอะถ้าถ้าติดตามนะมันเข้มข้นมันแบบ มันร้อนแรงนะคะการการ อ่า ออกไป
เผลอๆพอใกล้วันเลือกตั้งแล้วไอ้ไอ้กุ้งไอ้ทหารประกาศสงครามอีก
เอ่อ เออ
ยาวเลยทีนี้
ไอ้ตรงนี้ประชาชนเหี่ยวเลยนะคือคือ เขาก็มีไม้ไม้ไม้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าไม้ท่าไม้ตายของเขาอะแหละพวกพวกไอ้อนุรักษ์พวก เอ่อเขาเรียกว่าเผด็จการ
ประกาศสำนักพระราชวังพระองค์เจ้ากิตสิริพัชรกิติยาภา
ซ่อน ซ่อนซ่อนรูป
ฟื้น
ไม่ไม่ใช่
<laughs> เผลอๆประกาศฟื้นเนี่ย
กูก็ไม่อยากให้มันเกิดจะฟื้นหรือตายอะหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคือมันจะทำให้ เอ่อ ที่จริงเขาอาจจะไม่ไม่สนโลกก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้โลกกำลังวุ่นวายเนาะ ตอนนี้เอ้ยเมื่อกี้ดูข่าวต่างประเทศด้วยอิหร่านก็มีแก๊สระเบิดเนาะเออตึกตึกพังมีคนตายหนึ่งคนแต่ยังยังสำรวจไม่หมด แล้วก็มีคนบาดเจ็บเยอะอยู่นะ ยังมันยังไม่ได้ยังไม่ได้ยิงกันตูมตามนะแก๊สมันระเบิดตึกมันถล่ม ที่อิหร่านเนาะยังไม่ได้มีการยิงอะไรทั้งนั้น เคาะเคาะเคาะร้าย <laughs> นะยังไม่ทันได้อะไรเลย ก็เป็นข่าวต่างประเทศ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มีคนคนตายอะไรกันทั้งนั้นนะเรื่องอุบัติเหตุนี่ก็ ควบคุมลำบากแล้วยังไม่ต้องมาระวังเรื่องเอ่อ การสงครามอีกนะไม่ควรจะมีสงครามอะนะสงครามก็คือเท่ากับมีคนตายนะ
อืม
ซึ่งเรารณรงค์กันตลอดว่ามันไม่ควรมีนะ อ่า จะจะจะร้อนแรงอะไรกันยังไง อ่าเกี่ยวกับการ บังคับให้มาดีลเรื่องนิวเคลียร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยชัดเจนอ่ะคืออเมริกาเนี่ยเขาชัดเจนแต่ว่าอิหร่านเนี่ยไม่ชัดเจนมันก็เลยทำให้
อืม
มันก็เลย วุ่นวายนะแต่ของเราเนี่ยนะการเลือกตั้งเนี่ยมันชัดเจนนะ ว่ามันมีการเขาเรียกว่า เออเชียร์แบบโอ้โหดูดูสุปจีเขาเขาไปขึ้นอะไรวะ เขาไปขึ้นเอ่อ ไปขึ้น ปราศรัยอ่ะ
อืม
ของพรรคภูมิใจไทยอ่ะ เขาพูดดีนะ มันก็อาจจะได้ใจคนนะ แต่แต่แต่อย่างว่าแหละนะถ้าคนที่ตาสว่างอย่างที่พวกเราติดตามการเมือง อะไรมาหลอกมาลวงมาสวยมาเท่มาเก๋มาอะไรเนี่ยคงไม่ได้หรอก คนที่เขาเข้าใจการเมืองแล้วเนี่ยเขาต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้องอย่างที่เคยเคยมาอย่างที่ปี อะไรหกหกที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลือกถูกต้องแต่ว่าไอ้พวกนั้นมันมันทำให้มันบิดเบี้ยว
อืม
มันเลือกถูกต้องมาตลอดน้ำค้างยืนยันว่าเลือกถูกต้องมาตลอดแล้วประชาชนฉลาดซะขนาดนี้แล้วอ่ะ มันจะเลือกไม่ถูกต้องได้ไงนะ น้ำค้างคิดว่าเขาต้องใช้ท่าไม้ตายล่ะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะท่าไม้ตายจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะ อืมแอนแอนหรือจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ ถ้าสมมติพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งมันน่าสนใจนะตรงเนี้ยมันน่าสนใจ
อืม
เพราะว่า พรรคส้มเขาบอกเขาจะเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งมันก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย มันจะเหมาะสมเลยอ่ะมันจะทำให้
ไม่พรรคส้มบอกว่าถ้าภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่งเขาจะเป็นฝ่ายค้านเขาไม่ได้บอกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งเขาจะเป็นฝ่ายค้านครับ
เกิดความเครียด อะไรนะเขาว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าถ้าภูมิใจไทยเป็นได้อันดับหนึ่งเขาจะเป็นฝ่ายค้าน ใช่ไหมหรือเปล่า
อืม
จริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่ไม่เชื่อ
คือยังไงเขาไม่โหวตให้เพื่อไทยอยู่แล้วเพราะเศรษฐาก็ไม่โหวตอุ๊งอิ๊งก็ไม่โหวตก็ก็เหตุผลเดิมนั่นแหละ
ใช่เหรอ ไม่ไม่มันมีวาระซ่อนเร้นไง คือคือการไม่โหวตของเขาอ่ะมันมีวาระซ่อนเร้นเขาอยากจะเป็นฝ่ายค้าน เพื่อจะ อ่าเขาเรียกว่าจัดการกับ เสื้อแดงเปล่าหรือปะฝ่ายเพื่อไทยเปล่า มันมันเกมที่มันรับรับลมคมในซ่อนเงื่อน
อืม
มากเลยอ่ะนะ
อืม
คือคือฟังคุณ คุณจอมแล้วเนี่ยเข้าใจทุกอย่างเลยนะว่า เออไม่มีใครมาดีเบตกับคุณจอมก็จริงนะแต่ฟังแล้วเนี่ย มันมีเหตุผลที่เป็นไปได้ในยสูงมาก อย่างเช่นว่าเมื่อกี้นี่ยกตัวอย่างว่า ถ้าเพื่อไทย ได้ที่หนึ่งเขาจะไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมล่ะ หรือว่าภูมิใจไทยได้ที่หนึ่งเขาจะไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมล่ะ คล้ายๆว่า เขาจะไม่ยอมร่วมมือกับเพื่อไทยเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
มันมีอะไรที่มันแปลกๆอยู่นะมันน่าสงสัยไหมเล่า ก็เมื่อกี้พูดไม่ใช่เหรอว่าตอนที่เพื่อไทยจะให้ รัฐมนตรีเขาก็ไม่เอาอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเกลียดชังแต่ตบัดสัตว์หรืออะไร คนเราจะเกลียดกันขนาดนั้นจริงๆเหรอทั้งๆที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยอ่ะ
มีมีความเคลื่อนไหวล่าสุด เพิ่งเห็นคลิปกันเมื่อครู่นี้มีคนมาพิมพ์
นายไม่เอาแดง
ค่ะเชิญเลย
นายไม่เอาแดงเออ
นั่นน่ะสิ เนี่ยที่คุณจอมวิเคราะห์มาเมื่อกี้เนี่ยมันถูกต้องเลยนะถ้าสมมุติว่าการเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เป็น ไอ โอ ของพวกเขา ไอ้คำว่านายอะไรอะโหมันก็สื่อแล้วว่าประชาชนเขาก็รู้ว่าไอ้คำว่านายมันคืออะไร นะ
อืม
โอ้โหมันชัดเจนแล้วขนาดนี้หมายความว่า อ่าเขาเรียกว่า อ่าเปิดหน้าสู้กันขนาดนี้ว่าเมื่อกี้นี่ว่าอะไรนะพรรคมารกับพรรคเทพอ่ะ
พรรคเทพพรรคมาร
เออ เอออะไรอย่างนี้ เข้าใจเลยอ่ะเข้าใจเลยถ้าคนมาฟังคลิปเนี้ย
ขี้ข้าทักษิณกับ ประชาชนเสรี
ไม่ถ้าคนมาฟังคลิปเนี้ยเขาจะ เข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบริบทของการเมืองที่หาเสียงหาอะไรกันแล้วก็พูดกันบนเวทีนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็เอ่อมีการเอ่อไปเจอกันที่อยุธยาจับมือกันแล้วก็แยกย้ายไปหาเสียงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีนัยยะมีอะไรกันอย่างเงี้ยมันมันมันตลกนะนะ
อืม
ว่าว่า มันละครน่ะนะมันมัน โอ้ยไม่รู้จะพูดว่าไง คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันชัดสำหรับผู้ที่ติดตาม อย่างใกล้ชิด นะ ไม่เป็นไรหรอก การเลือกตั้งครั้งเนี้ยนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีผลอะไรกับการเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่คนทุกคนจะต้องออกไปเห็นชอบนะ เกี่ยวกับ
อืม
รัฐธรรมนูญนั่นแหละนะ เพราะว่า เพราะว่ามันยังเปลี่ยนไม่ได้หรอกนะ การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยน อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้เปลี่ยนการเมืองไปมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าตราบใดที่เขาเรียกคัมภีร์อ่ะมันยังไม่เสร็จ
อืม
<laughs> หมายถึงว่ามันคือยังไม่ได้สาม
อืม รักษาพื้นที่ช่วงเปลี่ยนผ่านราชการ
เออ คือยังไม่ไม่สามารถเอาอ่าสิทธิประโยชน์เนี่ยไปไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เป็นของประชาชนได้เนี่ย อย่างน้อยๆเขาก็ต้องรักษาสิทธิ์สามสิบบาทของเขาใช่ไหมล่ะ ที่
อืม
อ่าเขย่ากันอะเขย่ากันว่าถ้าถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยสิทธิ์สามสิบบาท ทุกคนเดือดร้อนหมดทั้งประเทศ
จะ ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็สำคัญเพราะว่า
จะหายไป นะ อันนี้สำคัญสำคัญเนี่ย คือมันเป็นหัวใจของการที่คือไอ้การเลือกตั้งบางครั้งไม่ได้ค่อยไม่ค่อยเลือกตั้งสสอะไรไม่ไม่ค่อยอินอะแต่การเปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของเราน่ะในรัฐธรรมนูญน่ะมันสำคัญมากกว่า เพราะว่าเขาก็ชอบแอบอ้างกันนะนะไอ้พวกไอ้พวกไอ้ไอ้ประยุทธ์ไอ้พวกไอ้ทหารที่เข้ามาบอกทำตามกฎหมายเหี้ยหาอะไรมึงเข้ามาเก้าปีไม่เคยทำเลยมันใช้มสี่สี่อย่างเดียว แล้วมันก็ใช้เอ่อกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรมแบบเอาพวกเราไปขังนะ ไม่รู้แหละนะ มันจะให้ชนะติดหลังของพรรคส้มที่จะได้ไม่หือไม่อือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันก็เจ็บปวดรวดร้าวสำหรับประชาชนไงลูกเต้าเหล่าหลานเขานะ เนี่ยมันทรมานมันทรมานใจเรานักสู้ด้วยนะ ก็อ่าพรุ่งนี้มีเลือกตั้งล่วงหน้านะคะก็เป็นการเลือกตั้งเอ่อเกี่ยวกับสสและสสปาร์ตี้ลิสต์นะของของทุกคนก็ขอให้ไปอย่างพร้อมเพรียง มันมันก็อาจจะมีการโกงได้นะไอ้เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย มันอาจจะเอาหีบไปไว้ที่ไหนที่ไม่มีใครตามได้
อืม
แต่มันก็ไม่มากไม่มากพอที่จะเอ่อเป็นยี่สิบกว่า และที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะ ขอขออีกเรื่องนะคุณทอง
ครับครับ
คือการที่พรรคส้มเนี่ยเขาสูญเสีย สูญเสียไอ้สิบสี่ล้านเสียงที่เอาไปโหวตน่ะ ที่ที่คุณจอมพูดน่ะ
อืม
ที่พวกเราที่พวกพวกเราพี่พี่น้ำค้างก็เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกส้มคือหนึ่งใบนะเลือกพรรค
อืม
แต่เลือกอ่าอ่าเสื้อแดง
แบ่งคนละใบส้มกับแดงใช่ไหมพี่น้ำค้าง
หมายถึงว่าเลือก อ่าแบ่ง อ่าเออแบ่งคนละใบ มันก็มันไม่มีสิทธิ์เอาเอาคะแนนของเราไปเลือกไอ้อนุทิน มันไม่ได้ถามอะไรใครอะไรมันทำทีเป็นว่าเปิดโหวตเปิดถาม มันไม่ได้ถามหรอกเสี่ยวป้อเขาจะไม่โมโหขนาดนั้นหรอก
อืมใช่เสี่ยวป้อนี่ไปชวนมาเป็นร้อยคนนะ
นะ ถ้าสมมุติว่า
<laughs> มาเลือก
ใช่ใช่คือคือคือมันมันชัดเจนมากอะเนาะถ้าทนมาติดตาม ห้องนี้นะแล้วก็จะรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วพวกเขาพวกเขาพยายามใช้วิธีแบบอ่าเขาเรียกว่าทำให้ประชาชนไม่รู้เท่าทันแต่ประชาชนที่ติดตามอะนะโดยเฉพาะยิ่งพรรคพรรคส้มที่เขาเรียกว่าคายแดงอะ <laughs> ไม่ใช่คายคายอะไรนะคายส้มอะ
แดงไข่ส้ม
อืม
เออคายส้มเนี่ยนะมีจำนวนมากนะมาก เพราะฉะนั้นเขากลัวไงเขากลัวสูญเสีย เขาเสียอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเขาจะไปเอา แรงงานมาแทนไง เลยพูดถึงเรื่อง อ่ากระทรวงกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับประกันสังคมไงยี่สิบห้าล้านเขาหวังตรงนี้
อืม
นะซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปที่เป็นแรงงาน ทั่วทั้งประเทศนะ ก็ดูแล้วกันว่าเขาจะได้สักเท่าไหร่นะ
ไม่ต้องห่วงครับกระทรวงแรงงานไม่ว่าฝั่ง
น้ำค้างก็หวั่นหวั่น
เอ่อส้มหรือฝั่งแดงจะได้เป็นรัฐบาล จึงรุ่งเรืองกิจคุมครับ
โอเค
เพราะว่าพงษ์กวิน
นะ ก็
จึงรุ่งเรืองกิจ
โอ
<laughs> เป็นรัฐมนต้รีกระทรวงแรงงานของฝั่งเพื่อไทย
หวังว่าหวังว่า อ่าคงจะทันการเนาะอย่างน้อยๆเพราะว่า เออก็ตื่นเต้นอะนะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ตื่นเต้นพอสมควร ได้เห็นตัวเลขอะไรแล้วมันก็จะมาวิเคราะห์กันได้อีกเนาะหลังเลือกตั้งเนี่ยก็คงมีคนมามาซบห้องนี้เยอะเหมือนกันเพื่อจะฟังข่าว
อ้าว
โอ้อันนี้ทำนายไว้เลยเหรอพี่
ฟังข่าว
อันนี้พี่น้ำ
<laughs>
<laughs>
ค้างทำนายไว้เลยเหรอ
ใช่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 เพราะมันไม่มีไม่มีไม่มีผลเลยกับกับการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะเลยนะอ่า
อืม
ก็ขอบคุณค่ะคุณทองสวัสดี
อ่าขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
น้ำค้างครับ
แค่เปลี่ยนตัวเล่นนะนะอืมก็เปลี่ยนตัวเล่นเออ
อืมแค่เปลี่ยนตัวเล่นมาล้มตะแมวอะไร
เออ อ่าโอเค นะครับ สวัสดีครับ เชิญชวนให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย รักความเท่าเทียม และรักความเป็นธรรม ร่วมต่อสู้ไปกับพวกเราชาวไฟเย็นนะฮะ ง่ายๆด้วยการมาเชิญชวนให้ท่านสมัครสมาชิกของช่องนะฮะ สนับสนุนให้เกิดการต่อสู้ บางคนอยากจะสนับสนุนและอาจไม่มีช่องทาง ซึ่งก็แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านฮะที่อยากจะเห็นการต่อสู้ภาคประชาชน และอยากจะเป็นส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพื่อโค่นทรราชที่มันปล้นคนไทยมาช้านานฮะช่วยๆกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านฮะหลายๆท่านก็อาจจะมีช่องทางการชำระเงินเป็น electronic money หรือ banking ออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถสมัครได้เลยนะฮะถือว่าเป็นช่องทางสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งฮะแล้วแต่กำลังของแต่ละท่านฮะแจ้งให้ทราบนะฮะว่ามีช่องทางสนับสนุน ไฟเย็น Channel อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ